สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
พบกับช่อง อุอิง Channel เย้อุอิงค่ะ เอากับแม่แอมละ
อ้าว นัดก่อนได้ไหม
วันนี้นะคะมันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสบู่ปรับอากาศ
จะบอกว่าตอนนี้โด่งดังมากในโลกของ
TikTok กับ YouTube
ใช่
จริงๆ อันนี้นะคะ เป็นสบู่ตานกแก้ว ซึ่งมันแบบดังมาในดึกดำบรรพ์มากๆเลย
ใช่สบู่นกแก้วเนี่ยสมัยตั้งแต่สมัยแม่เด็กๆแล้วอาจจะตั้งแต่สมัย
คุณยาย
ยายเด็กๆนะ ทีนี้ถ้ารุ่นสมัยแม่เนี่ยถ้าได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาว่าจะเป็นกลิ่นสีเขียว
อู้
หลังจากนั้นเขาก็จะพัฒนากลิ่นมาเรื่อยๆ ตอนนี้มีหลายกลิ่นมาก แต่ว่าตอนนี้กลิ่นที่ดังๆอ่ะก็จะมีกลิ่นลิลลี่สีส้ม
กีสีส้ม
แต่ว่าเรา
ใช้เป็น
ใช้สีชมพู
ใช้สีชมพูใช่
อันนี้คือกลิ่นไวท์ซากุระนะคะ กลิ่นเขาก็จะหอมอ่อนๆ เพราะว่าเราจะเลือกให้กลิ่นให้มันพร้อมกับ prop ของเราวันนี้
วันนี้พับเราเต็มยศมากๆเลย
มาเป็นคู่ต้องเป็นดอกชมพูใช่ไหม
กลิ่นหอมหอมหอมมากกลิ่นหอมกุหลาบ เฮ้ยกุหลาบไม่มีกลิ่นนี่นะ
ซากุระเขาบอกว่าซากุระจะมาหอมกลิ่นกุหลาบ
ซากุระกับซากุระ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำค่ะง่ายมากๆ แต่ว่าถ้าใครไม่มี prop อ่ะ คือไม่จำเป็นจะต้องใส่ prop นะ ใส่ถ้วยก็ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่เราอ่ะ
ใช่
อันนี้เรามีอยู่แล้วเราไม่ได้ไปซื้อ
อลังการ ใช่ใช่แล้วก็
เพราะว่าปกติเราชอบทำงานฝีมือเราก็จะมี ของนี้นะ เสร็จแล้วทีนี้ <laughs> โหดร้าย ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำกันค่ะว่า เขาทำกันยังไง มันยากไหม
อ่ะฮะ ไม่ยากหรอกแค่ปุ๊บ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 อย่างนี้
สบู่เนี่ยซื้อจากเซเว่นค่ะ ก้อนละ10 บาท
10 กว่าบาท
มันมี2ไซส์นะ อันนี้ไซส์เล็ก แล้วก็มีอีกขนาดหนึ่ง อีกขนาดหนึ่งน่าจะ17หรือ18 บาท เราไปดูวิธีทำกันดีกว่า พูดเยอะ
เจ็บคอ
ไป
ไปค่ะ
อ๋อ อุปกรณ์ของเรานี่ค่ะ มีด ใช้ไหนดีอะ
ใช้อันนี้
เราดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราอะก็ไม่ชำนาญในการ
คือมีดปอกผลไม้ อันนี้คือมีดปอกมะละกออุ้งเคยปอกมะละกออยู่
เป็นเส้นใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ วันนี้เราจะมาใช้มีดอันนี้กัน
อ่าฮะ
นะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ
ไปเลย นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เริ่มกันแล้ว
ลองจับซิว่ามันนิ่มไหม
สวยมากเลย นิ่มนิ่มนิ่ม นี่นะมีกลิ่นหอมสุดยอดเลยอ่ะ หอมมากเป็นแบบนี้ แล้วพอเขาทำอย่างนี้เสร็จเขาก็จะไว้ในห้องแล้วมันก็จะแบบ บีบได้กองกรุบกรุบกรุบ ASMR
งานเนียนมาก
สุดยอด อันนี้แม่จะเลี้ยงให้มันแบบเป็นดอกกุหลาบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงได้ไหม
ไม่อันนี้ต้องลองดูนะ
ต้องลองดูต้องลองดู
อันนี้เราก็จะใช้สบู่ประมาณ2ก้อนนะคะถ้าเหลือก็คือเหลือ
เหลือคือใช้ต่อได้
ใช่ฮะ
<laughs>
มันเป็นชิ้นอย่างนี้เราก็เอาไปใส่แก้วเราก็วางตรงอื่นได้เหมือนกัน เพราะว่า จากที่ เห็นเขาทำกันนะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย เป็นน้ำหอมที่อยู่ได้นานแล้วก็ราคาถูก
สุดยอด
พอได้เป็นดอกพอกลิ่นเริ่มจางก็เอาไปอาบน้ำได้อีก
ทิ้งก็ได้นะ
จริง
ทิ้งก็ได้
<laughs> คือเราเสียดายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันนี้มันประหยัดเกินไป ต้องแบบพอประมาณ
โอเค
นี่ตอนนี้แม่แอมนะคะเขาก็กำลังจับให้มันเป็นกลีบเนี่ย
เป็นดอก
เป็นดอกโอเค สีมือแม่แอมคือเนียบมาก
อือหือ
สวยนะเนี่ย
อย่าพูดไปอย่าพูดไป
สวยนะเนี่ย นกสองตัวกำลังมองหน้ากัน เธอว่ามันจะรอดไหมรอดแน่นอนล่ะแม่
อันนี้นะคะ ก็ดูท่าทางไม่น่ารอด
แต่สวยอยู่นะทุกคนดูสิ
สวยจริงเหรอ
จริง เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ นะ
ใช่ไหม
ใช่
มันจะมีอะไรยากไปกว่านี้
ใช่
ใครจามข้างนอก
แม่ทำกี่ดอกคะ
แม่ทำ2ดอกไหม
ดอก ได้อุ้ยฟ้าร้อง
เอาความจริงไหม
ฮะ
จริงๆแม่ตั้งใจแม่ทำดอกเดียวแหละแต่ว่าการทำดอกเดียวอะ
มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันจับยาก ซึ่งความสามารถเรา
มีเยอะแต่ว่าเราไม่อยาก
ไม่อยากจะสะดวกสะเดโอ
แชร์ ใช่เพราะเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวจะอิจฉา
ว่าทำไมเก่งจัง
นี้จริงๆนะคะ Oh my god
อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ คือจินตนาการ
ลำเลินในปัตตภี
อีอีอี
อีอีอี อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อต้นคลิปบอกไว้ว่าจะใช้2ก้อน
อ่ะ ไปไปมามานู่นอีกก้อนหนึ่งอยู่ตรงนู้นค่ะ
ก้อนเดียวก็น่าจะเต็มลังแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ตกลงว่าอันเนี้ย งานยากอยู่ที่ไหน มันยากอยู่ตรงอันนี้ค่ะ
ใช่อยู่ที่การปั้นดอก
ตรงหั่น ดอก ใช่ไหม เพราะบางคนหั่นได้ บางคนหั่นไม่ได้ อย่างแม่แอมเนี่ย หั่นไม่ได้ เมื่อกี้แม่แอมให้ยายมา ทำให้
เฮ้ยสวย
เฮ้ย มันคือเรื่องจริง จริงเปล่า
จริงไหมล่ะ
จริงไหม จริงไหม ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดผ่านนะคะ อีกสักดอกไหมลูก
เอ๊ะมันจะพอหรือไม่
เต็มแล้วอ่ะ
สุดยอด
เออโห อีกสักดอกไหมอีกสักดอกไหม
เอาเฮ้ย
เอาพอละเฮ้ย ของมันมี
อ่ะ เอาของมันมีอ่ะ
ของมันมี สรุปว่าแม่ใช้ก้อนเดียวนะคะ 10 บาทหอมฟุ้งจุยกระจายไปทั่วหมู่บ้าน
ก้อนเดียวทำได้4อันเลย
4 ดอก ถ้าดอกใหญ่ก็ได้ ถ้าดอกใหญ่ก็จะ
ก็จะใช้ก้อนหนึ่งอือฮึ
ได้เยอะกว่านี้ ใช่ไหม ถ้าใครมีวิธีการจับดอกที่สวยกว่านี้ก็ทำได้นะคะ อย่ามาทำตามแม่แอมนะ เพราะว่า
แม่มันแค่ทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆว่ามันแบบบอกแบบนี้เลย
มันเละสุดได้แค่นี้ค่ะ ทุกคนอาจจะทำได้สวยกว่านี้ ก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ อะไรอ่ะ แค่นั่งพันสบู่เนี่ยพูดได้เป็นชั่วโมงเลยไปดีกว่า เสร็จละ
เร็วมาก
ทำไม
เฮ้ยน่ารักแจ๋วเลยอ่ะ
มีอะไรต้องปรับปรุงไหมคะ นอกจาก คลิปที่มันน่าเบื่อ
ไม่
โอเคไหม?